คนจนถ้าไม่เอมี่ถึงทำกับฉันแบบนี้นี่จะเป็นอะไรล่ะถ้าไม่ทิกระงไฮล่ะถ้าเพื่อนฉันเอ็มมี่พิงฉันไปเนี่ยเพราะว่าฉันไม่มีรูปน่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะหาคุณฉันก็ได้จริงนะกบคุณแมอีโนโนะแกจะเข้ามาทำไมเนี่ยนี่เอมมี่พูดดีๆหน่อยสิเอ๊ะนี่พวกเธอรู้จักกันด้วยเหรอ มีปหหันคือเล่ามาแนะนำวัากันถึงเลี้ยจากเรานะเล่าอาตัตยอายุสิบปอรต่อไปเรานะเล่าชูทงโกอายุสิบเปอต่อไปเรานะเล่าชูเอมมี่อายุสิบเจ็ดสามาชสูมนนะอายุสิบเจ็ดไหมเป๊นไมีเอมมี่ทำดีดีนะสิ ไม่เป็นไรนะโนโน o เดี <TF 3> <ASS IC organizational> <X> ๋ยวเราทำ robot <Brother> ให้แม่ไปแต่งาน้าก่อนนะเดี๋ยวเรากลับไปมนอสวยมนสวยมากเลย โนโนเรามีอะไรจะบอกเราชอบเธอนะโนโลน่าาานที่ใจด้วยนะออโต้นายมีแฟนแล้วาาาาแล้วคดีเธอเอาจกคุยนะาเอมม,มี่โนโนเป็นแฟนกับเรานะ